หลังจากนกหายไป ผู้ใหญ่บ้านตัดสินใจทำพิธีปิดศาลใต้ต้นไทร คืนนี้คือคืนเดือนดับ เขาเชิญหมอผีมาจากต่างอำเภอพร้อมชาวบ้านถือคบไฟล้อมรอบศาล หมอผีโรยเกลือรอบศาล จุดธูปเทียน แล้วกล่าวเสียงดัง วันนี้ข้าจะส่งพวกเจ้าไปสู่ที่ชอบ ทันใดนั้นอากาศเย็นจัดราวกับอยู่ในถ้ำ หมอกดำพวยพุ่งจากใต้ศาล แขนผอมยาวหลายคู่โผล่ขึ้นมาคว้าคนที่ยืนใกล้สุด ร่างชายคนนั้นถูกลากเข้าไปในหมอกก่อนที่จะเงียบเสียงลง หมอกเริ่มขยายปกคลุมทั้งลาน ภายในนั้นพวกเขามองเห็นต้นและนกนั่งพับเพียบ ดวงตาดำสนิทยิ้มโชว์ฟันแหลม ต้นเอ่ยเสียงแหบว่า นายท่าน หิวแล้ว หมอผีพยายามสวดขับไล่ แต่เงาดำกลับพุ่งใส่เขา กรงเล็บฉีกคอเลือดสาด คบไฟของชาวบ้านดับพร้อมกัน เหลือเพียงความมืดและเสียงดูดเนื้อ เอือก เอือก ทีละคน ทีละคน และลากหายเข้าไปในศาล เสียงกรีดร้องสลับกับเสียงหัวเราะของวิญญาณ พวกเขามีมากขึ้น รุ่งเช้าไม่มีใครรอด มีเพียงศาลไม้เก่าใต้ต้นไทร และเงาของคนหลายสิบคนนั่งก้มหน้าอยู่รอบถาดของไหว้ ถ้าเงยหน้าขึ้นดู คุณจะเห็นพวกเขากำลังมองตรงมาที่คุณ